เติมความหวานให้ใจสดใสเดือนกุมภาไปกับหนังสือดีๆที่จะพาทุกคนอบอวลไปกับบรรยากาศในเดือนแห่งความรัก รับรองว่าจะฟินไปพร้อมๆกัน เริ่มต้นด้วยคำตอบของความรักว่ารักยังไงให้มีความสุข กับแด่ฉันในวันที่มีรัก Your Love is What You Are หนังสือเล่มนี้เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยของคนที่มีรัก อยากมีรัก หรือมีปัญหาเกี่ยวกับความรัก ด้วยประสบการณ์ที่รวบรวมโดยจิตแพทย์ชื่อดังแห่งเกาหลีใต้ ดอกเตอร์ชอนมีกยอง ภายในเล่มมีโขดคำ ข้อคิดดีๆ เพื่อเติมเต็มความรักที่ดีให้กับคุณอย่างแน่นอน ถ้าพูดถึงความรักและอาการคลั่งรัก ต้องเป็นเล่มนี้เลย เราจะเป็นแดดจ้าในวันที่ฟ้ามีเมฆมาก เรื่องราวของคู่รักที่บอกเลย งานนี้ใครยังไม่มีแฟน จะมองบนมองแรงกับเล่มนี้แน่ เพราะคลั่งรักไม่ไหว เกือบทุกประโยคในเล่มก็ช่างหามา เผื่อคนมีแฟนอ่านจะได้นำไปใช้บ้าง อย่างทำไมน่ารักอย่างนี้ อย่าไปน่ารักที่อื่นล่ะ หรือแค่มองดูเธอนอนหลับปุ๋ย ก็รู้สึกอบอุ่นขึ้นมาแล้ว ถ้าใครได้อ่านรับรองมีคำเด็ดไปพูดกับหวานใจคุณแน่นอน ส่วนใครอยากเติมความหวานกับมังงะน่ารัก อบอุ่นหัวใจ มีทั้งมังงะและนิยาย ที่กำลังนำมาทำเป็นซีรีส์ในบ้านเรา ก็ขอแนะนำเรื่องนี้เลย ยังลบสื่อรัก เรื่องของความเข้าใจผิดณจุดเริ่มต้น สู่การพัฒนาความสัมพันธ์ของผู้ชายสองคน งานนี้สาววายมีใจเหลวกันอย่างแน่นอน ซึ่งความรักของทั้งคู่จะเป็นยังไงต้องไปหาอ่านได้ในเล่ม แถมใครที่เป็นแฟนคลับของเจมีไนน์และโฟร์ทก็เตรียมตัวใจฟูไปด้วยกันเลย เพราะความสุขอยู่ไม่ไกล รวมหาไปกับคำตอบของความสุข Answer of Happiness ผลงานของนักเขียนชื่อดังอย่างคุณนิ้วกลม ที่อยากชวนทุกคนมาหาคำตอบของความสุขในทุกๆเรื่อง แต่มีอยู่สองบทที่เหมาะกับคนมีความรัก คือการอยู่ร่วมกันและความสัมพันธ์ และมีข้อคิดสำหรับคู่รักที่สามารถนำมาปรับใช้ให้ชีวิตคู่ยืนยาว อย่างคู่รักแบบเพื่อนช่วยสนับสนุนชีวิตกันได้ดีที่สุด คนพิเศษที่หาได้ยากคือคนที่ไม่พิพากษาเรา เชื่อว่าใครที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้ จะได้รับข้อคิดดีๆเกี่ยวกับเรื่องของความรัก และทำให้คุณพบกับคำตอบของความสุขได้อย่างแน่นอน แต่ถ้าเราอยากให้ทุกความสัมพันธ์มีความสุข ต้องอ่านเล่มนี้ The Rules of Love เป็นคนแบบไหนที่ใครๆก็รัก กับ หนึ่งร้อย กฎแห่งความรักและมิตรภาพที่เป็นสุขในทุกรูปแบบความสัมพันธ์ ที่จะให้เราเรียนรู้ในแบบ หก กฎหลักๆ ได้แก่ กฎที่ว่าด้วยการแสวงหาความรัก กฎที่ว่าด้วยการรักษาความสัมพันธ์ต่อกัน กฎที่ว่าด้วยการแยกทางกัน กฎที่ว่าด้วยวงวานว่านเครือ กฎที่ว่าด้วยน้ำมิตร และกฎที่ว่าด้วยผู้คนที่คุณผ่านพบ ซึ่งหากได้เรียนรู้บรรดากฎเหล่านี้ รับรองว่าคุณจะต้องรักษาทุกความสัมพันธ์ในเรื่องของความรัก และมิตรภาพของคุณให้ดีตลอดไป